สำหรับคันนี้เลยค่ะ สีขาวหล่อๆแบบนี้นะคะคันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิดค่ะ พี่ๆได้ตัวรองท็อปไปใช้งานกับราคาแค่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้น กับเลขไมล์ หนึ่งแสนโลค่ะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้แอพาชมรอบคันว่าได้ออปชันอะไรบ้างนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานค่ะ ไม่มีร่องรอยลักยิ้มสะเก็ดหินเลยนะคะ ไฟหน้าโคมสวยโคมใสได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวพร้อมไฟ Daytime Running Light มาให้ครบๆแล้วนะคะสำหรับด้านล่างมีไฟตัดหมอกหนึ่งคู่ด้านหน้าพร้อมใช้งานเลยค่ะ มาต่อสำหรับตัวล้อค่ะ คันนี้ได้เป็นล้อเดิมโรงงานสีเทาดำแบบนี้นะคะ คันนี้ได้เป็นขอบ สิบห้า ตัวยางได้เป็นยางดันลอปค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ทักสอบถามเพิ่มเติมได้เลยสำหรับตัวกระจกมองข้างค่ะ ได้เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้ได้เป็นระบบพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูภายในกันค่ะ สำหรับภายในค่ะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำ แต่งด้วยตะเข็บสีขาวสภาพสวยใหม่เบาะตึงๆ ไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่แตกไม่ร้าวนะคะ คอนโซลด้านหน้าค่ะ ได้เป็นสีดำตัดด้วยสี rose gold นะคะ เพิ่มความสวยความหรูหราแบบนี้เลยสำหรับโครงสร้างค่ะ คันนี้ได้กระดูกเดิมโรงงานนะคะยางแน่นๆ ตึงๆ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะคะ หัวน็อตนะ ได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้ไม่มีแกะไม่มีไขนะ ไม่ได้ขยับเลยนะพี่ๆนะ แผ่นเพจครบๆแบบนี้เลย พี่ๆซื้อรถได้รถโครงสร้างเกรด A ไปใช้งานเลยนะคะ ด้านหลังนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันกับด้านหน้าค่ะ เบาะตึงไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่แตกไม่ร้าว legroom กว้างนั่งสบายนะคะ พี่ๆยืดแข้งยืดขาคันนี้นะ ได้ราคานี้กับรถ segment นี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ มาต่อสำหรับด้านท้ายค่ะ ไฟท้ายได้เป็นไฟท้าย multi reflector นะคะ ผสมกับ แอล อี ดี แบบนี้เลย เซ็นเซอร์ท้ายมี สอง จุด มีกล้องมองหลัง พร้อมเส้นกะระยะให้เรียบร้อยสำหรับด้านในนะคะ จุสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะผ้าสักหลาดอยู่ในสภาพสวย ไม่เลอะไม่เปอะไม่เปื้อนนะ เดี๋ยวมาดูยางอะไหล่คันนี้กัน ยางอะไหล่มีครบนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงสำหรับเปลี่ยนยางนะ มีให้ครบๆแบบนี้เลยพร้อมใช้งานค่ะ มาต่อค่ะสำหรับ ฝาท้ายนะคะ ได้เป็นฝาเดิมฝาแท้นะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไข ไม่มีขยับเลยนะพี่ๆนะทั้งสองด้านเลยทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาค่ะ ด้านในกว้างๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เพดานไม่มีร่องรอยยันเจิมนะคะ ไม่เลอะไม่เปอะไม่เปื้อนนะพี่ๆนะ พี่ๆได้รถสวยนะคะผ่อนสบายด้วยนะพี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถผ่อนสบายๆนะแผงประตูค่ะได้เป็นกระจกไฟฟ้า สี่ บานนะคะออโต้ฝั่งคนขับมีตัว central lock แล้วก็ตัวล็อกกระจกค่ะพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย สาม ก้าน multifunction นะคะ หน้าจอกลางได้เป็นระบบ touch screen นะคะมีกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะให้เรียบร้อย คันนี้ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้เบรกมืออยู่ด้านล่างนี้เลยนะสำหรับโครงสร้างฝั่งคนขับนะคะยางตึงๆเหนียวๆนี่เลยพี่โครงสร้างเดิมแท้โรงงานนะคะ มาดูกันต่อหัวน็อตค่ะ หัวน็อตได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้ ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับสติกเกอร์มอกครบสติกเกอร์ลมยางครบๆแบบนี้เลย ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อสำหรับตัวเครื่องยนต์นะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี วิ่งทางใกล้ทางไกลนะ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆ บอกเลยสำหรับ Vios นะคะ เปิดฝากระโปรงแล้วเรียบร้อยสำหรับเครื่องยนต์นะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานไม่มีร่องรอยน้ำมันหยดเยิ้มนะคะ แบตเตอรี่ครบ คานแก้ม คานด้านหน้าได้เป็นคานเดิม ทั้งหมดเลยนะพี่ๆนะหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขเลยฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ สติกเกอร์ครบฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ปั๊มนูนโรงงานครบครบแบบนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจ Toyota Vios สีขาวตัวนี้นะ คันนี้ได้เป็นตัวรองท็อป หนึ่งจุดห้า มิตร รถปี ยี่สิบเอ็ด กับเลขไมล์แค่ หนึ่งแสน โลนะคะ ผ่อนสบายๆ เพียงเดือนละประมาณเกือบเกือบ แปดพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้มาในราคา สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้น พี่ๆท่านไหนสนใจนะ ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ